มาพบกันอีกแล้วครับเพจ พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการครับยังคงอยู่กันที่ยาเชื้อรานะครับอีกสักเล็กน้อยนะครับตัวนี้จะเป็นเชื้อราอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ ยังคงมีความนิยมในการใช้กันมากเลยนะครับบางคนก็เรียกว่ายาประเภทยาสัมผัสนะครับบางคนก็เรียกว่า เป็นพวกยาที่ออกฤทธิ์หลายๆจุดนะครับหมายความว่าไงมันไม่ได้มีจุด การออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงชัดเจนนะครับออกฤทธิ์หลายๆทางนะครับส่วนใหญ่แล้วยาพวกนี้ก็จะเน้นไปในทางการป้องกันนะครับมองว่าเป็นการป้องกันเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นยาผงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะมียาครีมยาน้ำบ้างนะครับโอเคนะครับยาพวกนี้จะถูกแบ่งออกประมาณสัก5กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มสาร ไดไทโอคาร์บาเมตนะครับพวกนี้มันจะออกฤทธิ์ แบบ สองกลไกนะครับกลไกที่1ก็คือออกฤทธิ์แบบไดอันคินนะครับก็คือตัวนี้มันคล้ายๆคีเลตเหมือนโลหะหนักเข้าไปจับโปรตีนและเอนไซม์ทำให้เซลล์ตกตะกอนได้นะครับอีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นพวกตัวที่เป็นอนุมูลอิสระก็จะเข้าไป อยู่บริเวณ เซลล์นะครับสะสมทำให้เซลล์สั่งการไม่ได้นะครับก็สุดท้ายเชื้อราก็ตายในที่สุดนะครับอีก กลไกการออกฤทธิ์หนึ่งก็คือโมโนอันคินนะครับพวกนี้จะออกฤทธิ์ คล้ายๆกับเป็นสารที่ไปสะสมอยู่บริเวณ เส้นใยนะครับเส้นใยของเชื้อราทำให้เส้นใยของเชื้อราไม่สามารถขยายตัวได้นะครับสารที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็แก่นะครับแมนโคเซปนะครับ โพพิเนปนะครับโพพิเนป แล้วก็กลุ่มนี้ครับไทแรมหรือบางคนอาจจะเคยเห็นพวกซีเนปนะครับโอเค เนาะกลุ่มนี้จะออกฤทธิ์ประมาณนี้นะครับส่วนกลุ่มที่2ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็คือสาร เดี๋ยวนะครับ N ไตฮาโล เมทิลไดโอนะครับกลุ่มนี้จะมีอยู่2ตัวนะครับที่เห็นกันบ่อยก็คือนี่นะครับแคปแทนนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นโฟเพตนะครับส่วนใหญ่จะเน้นที่แคปแทนมากกว่าเพราะแคปแทนนะครับ จะรู้สึกว่าจะละลายน้ำได้ดีกว่าแล้วก็เข้าไปทำลาย เซลล์ของเชื้อราได้ดีกว่านะครับพวกนี้คล้ายๆกันนะครับจะเป็น ลักษณะเข้าไปยับยั้งนะครับ เอนไซม์ที่เกี่ยวกับการย่อยแป้งนะครับสุดท้ายแล้วก็จะเกิดเป็นสารพวก กำมะถันนะครับเป็นสารกำมะถันแล้วก็เข้าไปทำลายโปรตีนนะครับได้แล้วก็เกิดเป็นสารพิษข้างในเซลล์นะครับโอเคส่วนอีกตัวหนึ่งโฟเพตเดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ดูนะครับพวกนี้อาจจะ ออกฤทธิ์ได้แคบกว่านะครับความนิยมในการใช้จะน้อยกว่าเพราะว่าละลายในน้ำสู้ตัวแคปแทนไม่ได้นะครับโอเคเนาะพอผ่านมาอีก กลุ่มต่อมานะครับจะเป็นกลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่3ตัวนี้ก็เป็นกลุ่ม คลอโรไนทินนะครับพวกนี้จะเป็นมีอยู่ตัวเดียวนะครับก็คือคลอโรทาโลนิลนะครับคลอโรทาโลนิลนะครับแบบนี้นะครับโอเคนะครับแล้วกลุ่มที่4นะครับก็มีอยู่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้เขาเรียกกลุ่ม กวานิดีนนะครับหรือ สารตัวนี้จะเรียกชื่อยากนิดนึงนะครับอีมิน็อกทาดินทิสอันบิซิเลตนะครับตัวนี้ก็โอเคออกฤทธิ์หลายทางเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วก็จะออกฤทธิ์และทางสัมผัสด้วยและกึ่งดูดซึมด้วยนะครับจะเป็นยาที่พัฒนาขึ้นมาในกลุ่มนี้อีกระดับหนึ่งนะครับและ กลุ่มที่5กลุ่มสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มสารประกอบ อินทรีย์นะครับก็คือจะมีทั้ง copper และกำมะถัน copper ที่เราได้เห็นกัน copper chloride cuprous oxide Bordeaux mixture นะครับหรือจะเป็นเนี่ยนะครับ copper oxychloride พวกเนี้ย โรคใบจุดนะครับหรือบางครั้งก็ได้พวกกลุ่มพวก แบคทีเรียด้วยนะครับพวกนี้นะครับก็มีการใช้กันนะครับกลไกการออกฤทธิ์ของเขานะครับก็เป็นลักษณะโลหะหนักเช่นเดียวกันก็คือจะไปทำให้โปรตีนตกตะกอนแล้วก็ เซลล์เชื้อราก็เสียหายแล้วก็ไม่สามารถพัฒนาต่อได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับองค์ประกอบก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถันนะครับพวกนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับพวกนี้พอมันไปเจอกับน้ำแล้วนะครับทั้งกำมะถันและคลอรีนไปเจอกับน้ำจะเกิดเป็นสารพิษนะครับเขาเรียกว่าโพลีซัลไฟด์นะครับทำให้เกิดเป็นสารพิษภายในเซลล์แล้วก็ เอนไซม์ไม่สามารถ ทำงานได้นะครับแล้วก็ตายในที่สุดนะครับโอเคนะครับสารพวกนี้อย่างที่บอกนะครับจะเป็นสารที่อาจจะเน้นในการป้องกันนิดนึงนะครับในการรักษาก็มีผลในระดับหนึ่งนะครับโอเคนะครับท่านใดที่ต้องการรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับแล้วก็ ว่าไอ้พวกสารพวกนี้ใช้ยังไงใช้กับพืชอะไรอัตราเท่าไหร่นะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาที่เพจ พีเอ็น เกษตร 2018 ได้เลยนะครับผมยินดีให้ข้อมูลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับก็คอยติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับและวันนี้นะครับถ้าหากลูกเพจหรือว่าสมาชิกของเราครบ 1,000 นะครับ 1,000 ท่านเราก็จะมีการแจกของรางวัลสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวยังไงขอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้านะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ